บทบาทของสื่อโทรทัศน์หมายรวมทั้งรายการข่าวเรื่องราวบันเทิงละครและเกมโชว์ต่างมีอิทธิพลต่อผู้ชมทุกเพศวัยทั้งในฐานะผู้รับสารและผู้สนับสนุนรายการนั้นๆการจัดอันดับนับยอดคนดูหรือเรตติ้งมีผลต่อสิ่งที่ขาดไม่ได้ในทุกประเภทรายการนั่นคือโฆษณา โฆษณาที่เสียค่าเวลามหาศาลในการนำเสนอสินค้าแบบบุกถึงบ้านผ่านหน้าจอโดยเฉพาะชั่วโมงที่เรตติ้งสูงๆราคาค่างวดที่นับกันเป็นวินาทีสามารถสร้างบ้านดีๆให้คนไร้บ้านได้อยู่เป็นสิบๆหลัง และเมื่อวงการโฆษณาทุ่มทุนสร้างอย่างนั้นแล้วย่อมงัดไม้เด็ดไม้ตายมาเด็ดยอดขายระดมทั้งดารานักคิดนักออกแบบละเลงสุดกำลังเพื่อให้คนดูผู้เป็นลูกค้าอีกสถานะหนึ่งเคลิบเคลิ้มด้วยจินตนาการ สิ่งที่ทรงพลังของโฆษณาคือการสร้างค่านิยมและการแข่งขันทางการตลาดที่ทุกบริษัทต้องการผลิตซ้ำเพื่อจูงใจให้คนจำในสิ่งที่อยากให้จดจำกระทั่งแหกตาด้วยคุณค่าเทียมที่ไม่มีอยู่จริงในสินค้าอาทิสินค้าที่โฆษณากลายเป็นตัวแทนของความฉลาดความรักความกตัญญูหรือความใส่ใจต่อโลก ทั้งหมดเป็นคุณค่าเทียมที่กลบกลืนคุณค่าแท้หรือประโยชน์จริงๆของสินค้านั้นโดยน้อยคนนักจะตั้งคำถามยิ่งเป็นเด็กยิ่งไม่เอะใจถูกปั่นหัวได้ง่ายๆแม้แต่ผู้ใหญ่เองก็อาจไม่รู้เท่าทันเกมโฆษณาที่ผลิตขึ้นมาเพื่อกระตุ้นการบริโภคอย่างจงใจ มุมมองของนักจิตวิทยาเด็กและวัยรุ่นอย่างนายแพทย์สุริยเดว ทรีปาตีผู้อำนวยการสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวจากการเล่าถึงประสบการณ์ในฐานะหมอเด็กในการเสวนาโฆษณาอาหารในรายการโทรทัศน์สำหรับเด็กให้ข้อมูล คุณค่าหรือพิษภัยโดยระบุว่า พบกรณีเด็กผอมเกินขนาดเพราะมักทานขนมขบเคี้ยวรสไก่ ที่ทั้งเด็กและผู้ปกครองเข้าใจว่าได้รับสารอาหารจากไก่ในขนมอย่างครบถ้วนเหมือนได้บริโภคเนื้อไก่จริงๆรวมถึงกรณีเด็กอ้วนเพราะบริโภคอาหารที่มีน้ำตาลมากเกินไปก็พบมากขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน พร้อมกันนี้ได้เสนอข้อมูลขององค์การอนามัยโลก ที่กำหนดของขบเคี้ยวเป็นอาหารขยะไม่ใช่อาหารว่างหรืออาหารเสริมที่เชื่อกันอย่างผิดๆ
ความจริงมันมีอีกเยอะ ยกตัวอย่างเช่นกินนมเปรี้ยวแล้วเข้าใจว่าอันนั้นจะทำให้ถ่ายดี แต่จริงๆก็ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ผักไม่กินก็ไปเข้าใจว่ามีสารอาหารบางประเภทที่ปนอยู่ใน ขนมบางประเภทที่ทำรูปลักษณ์เหมือนผักอยู่แล้ว ก็สามารถกินได้เลย มันก็คงแทนที่ผัก มีทั้งโฆษณาประเภทที่ ลักษณะที่ว่าถ้ากินในนี่แล้วจะเข้าหมอได้ หรือถ้ากินในนี่แล้วเข้าได้แม้กระทั่งหมอเด็กหมอสันไปกันไกลเลยฮะคืออันนี้จะเห็นว่ามันล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของโฆษณา ผลกระทบในเชิงของสังคมเนี่ยก็จะเห็นเรื่องของค่านิยม อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่อดเป็นห่วงไม่ได้อย่างเช่นว่าถ้าหน้าตาประมาณนี้มาในลักษณะอย่างนี้อันนี้ถือว่าเป็นคนดีถ้ากินยี่ห้อนี้จะกลายเป็นคนเก่ง เก่งกว่าคนอื่นเขา ทำไปทำมานี่มันหลุดโลกอ่ะหลุดความเป็นธรรมชาติไปด้วยเพราะผลกระทบในลักษณะอย่างนี้เนี่ยผมถือว่ามันมีผลกระทบต่อเด็กและเยาวชนและเรามีความจำเป็นจะต้องดูแลเด็กและเยาวชน
โฆษณายังมีอภิสิทธิ์เหนือวงการอื่นในโทรทัศน์ เนื่องจากไม่เคยมีหรือน้อยนักน้อยหนาที่โฆษณาจะถูกแบนหรือระงับการออกอากาศ ไม่ว่าด้วยข้อหาที่มีเนื้อหาไม่เหมาะสม หรือเป็นภัยต่อความมั่นคงใดๆ ต่างจากละครหรือรายการต่างๆที่สื่อสารผ่านทีวีเหมือนกัน นางสาวเข็มพร วิรุณราพันธ์ผู้จัดการสถาบันสื่อเด็กและเยาวชน เสนอมุมมองของคนทำงานด้านสื่อสำหรับเด็กและเยาวชนระบุว่าเด็กกลายเป็นเหยื่อของอุตสาหกรรมการบริโภคและการอยู่หน้าจอทีวี 5-6 ชั่วโมงต่อวัน สุ่มเสี่ยงต่อการถูกชักจูงโดยผู้อยู่เบื้องหลังโฆษณา อย่างไรก็ตามไม่ใช่หน้าที่ของสื่อผู้ปกครองหรือฝ่ายกฎหมายบ้านเมืองฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่ต้องเป็นความรับผิดชอบและขบคิดร่วมกันจากทุกฝ่าย ว่าจะคุ้มครองเด็กจากการมอมเมานี้ได้อย่างไร ซึ่งในต่างประเทศมีกฎหมายและหน่วยงานคัดกรองโฆษณาที่เข้าถึงเด็กเพื่อไม่ให้อนาคตของชาติเป็นเหยื่อของอุตสาหกรรมการบริโภค
เรากำลังอยู่ภายใต้กระแสของอุตสาหกรรมการบริโภคแล้วก็การตลาด ซึ่งเด็กกำลังเป็นเหยื่อของการบริโภคตรงนั้น คงจะหมดเวลาแล้วล่ะที่เราจะมาเถียงกันว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่หน้าที่ของสื่อ มันเป็นภาระของพ่อแม่ มันไม่ใช่เป็นกฎระเบียบที่สถานีจะต้องมาควบคุมพ่อแม่ต้องช่วยดูแลเด็กนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนว่ามาร่วมกันหาทางออกที่จะช่วยกันปกป้องเด็กของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโรงเรียน ศูนย์เด็กหรือว่าโรงเรียนอนุบาลเนี่ยนะคะ ในต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะมีการเรียกร้องว่าห้ามเลยมีการออกกฎหมาย ห้ามทำการตลาดกับเด็กกลุ่มนี้แล้วก็เข้าไปในโรงเรียนนะคะ รวมถึงบทบาทของพ่อแม่ที่จะลุกขึ้นมาเฝ้าระวัง แล้วก็ สะท้อนข้อมูลให้กับหน่วยงานที่จะทำหน้าที่ในการคัดกรองกลั่นกรองโฆษณาเนี่ยก็ควรจะให้ทางภาคสังคมได้เข้าไปมีส่วนร่วมด้วยนะคะในการ ดูแลเนื้อหาหรือว่าส่วนที่จะเกี่ยวข้องกับเด็ก
หนึ่งในมาตรการป้องกันปัญหาโฆษณาที่ส่งผลกระทบต่อพฤติกรรมการบริโภคอาหารที่ไม่เหมาะสมของเด็ก คือกฎหมายและกลไกในการควบคุมโฆษณาในช่วงรายการเด็กและเยาวชนเป็นพิเศษ โดยเฉพาะโฆษณาอาหารที่ไม่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ มีเนื้อหาไม่เหมาะสมและใช้เทคนิคต่างๆเพื่อกระตุ้นให้เด็กบริโภค และหน่วยงานที่สมควรเป็นแม่งานหนีไม่พ้นกสทช.ผู้มีอาญาสิทธิ์กำกับดูแลกิจการสื่อทั่วประเทศ และองค์การอาหารและยาหรืออย.ที่ต้องตระหนักก่อนใครเพื่อน ขณะที่สำนึกรับผิดชอบของผู้ผลิตโฆษณานั้นยากที่จะเรียกร้องได้ เพราะกลไกการตลาดที่แข่งขันกันปั่นผลกำไรไม่ใช่เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้บริโภค ส่วนผู้ปกครองเพียงต้องตระหนักถึงคุณภาพและสุขภาพของเด็ก และผู้ใหญ่เองก็ตกเป็นเหยื่อของโฆษณาด้วยเช่นกัน ดังนั้นทุกครั้งที่มีการจัดระเบียบหรือปิดสื่อระงับรายการนั่นนี่ด้วยเหตุผลกลใดก็ตามของผู้มีอำนาจรัฐในแต่ละยุค สิ่งหนึ่งที่คนไทยต้องนึกถึงและผู้มีอำนาจที่เกี่ยวข้องต้องฉุกคิดเพื่อเทียบเคียงคือ มาตรการต่อโฆษณาในทีวีอันเป็นภัยคุกคามความมั่นคงคุณภาพเด็กๆที่จะกุมอนาคตประเทศชาติ เพราะไม่ว่าอำนาจรัฐใดๆก็ไม่เคยแตะต้องอุตสาหกรรมบริโภคนี้ได้ นับแต่ประเทศไทยมีโทรทัศน์เครื่องแรกหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองปี 2475 ฉัตรชัยโสภาถ่ายภาพ วิศรุตบุญญา ทีมข่าว DNN รายงาน